ไม่มีข้าว ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำกากหมูทรงเครื่องกากหมูก็คือหนังหมูติดมัน หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นหนังหมูที่ติดมันนี่เดี๋ยวก็จะ คลุกเคล้าปรุงรสแล้วค่อยเอาไปทำกากหมู หนังหมูเขาจะมีความคาวนะครับจะใส่น้ำส้มสายชูเนี่ยเพื่อเป็นการดับคาวลดความคาว เกลือนะครับก็จะได้มีรสชาติเค็มๆเสร็จแล้วจะขยำ เกลือนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ มือเดียวไม่ทันครับต้องสองมือ ร่วมแรงแข็งขัน แบบนี้ ตั้งกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับใส่ไปเลย ขยำแล้วใส่ไปเลย ตอนนี้ก็จะใช้ไฟแรงนะครับเพื่อจะเร่งให้น้ำมันเขาออกมา ใช้ไฟแรง นี่ครับ ไฟแรงเลย ตรงนี้เราก็จะคนไปเรื่อยๆ ให้โดนความร้อน ให้ทั่วถึง ตอนนี้น้ำมันก็ออกมาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับเปลี่ยนมาใช้ไฟอ่อนได้เลยเพราะน้ำมันออกมาเยอะแล้ว ตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงปุ๊บปุ๊บแป๊ะแป๊ะนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการปิดไฟ แล้วก็เอาหนังหมูเนี่ยแช่ไว้ในน้ำมันนี้เลยนะครับหนึ่งคืน
แช่ไว้ทำไมพี่
ไม่รู้แช่ไว้ไหมไม่รู้สูตรขึ้นมาว่าอย่างเงี้ย
แช่ไว้
แช่ไว้แล้วนะครับหนึ่งคืนเสร็จแล้วเรามาตัดออกนะครับดูนะครับนี่ครับ แข็งปังเลยนะครับหนังตรงนี้เขาจะแข็งปังเลยนะครับตัดออก น้ำมันหมูนี่ก็จะมาทำกับข้าวนะครับเก็บไว้ ทำข้าวผัดเนี่ยอร่อยเลย ทอดกากหมูรอบสองนี่จะใช้น้ำมันพืชนะครับ ไม่ใช้น้ำมันหมูแล้วนะครับเพราะว่าเราจะทอดด้วยไฟแรง น้ำมันหมูเนี่ยโดนไฟแรงเขาก็จะ ดำคล้ำ ทำกับข้าวไม่ได้แล้ว เอางี้ดีกว่าครับน้ำมันพืช กากหมูทรงเครื่องครับมาดูเครื่องกัน ก็จะมี หอมแดงนะครับกระเทียมซอยใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้งนะครับทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปทอดกรอบๆกันเลย กระเทียม ทอดไฟอ่อน เทียมเหลืองแล้วนะครับพอ หอมแดงต่อเลย ใบมะกรูดต่อเลย พริก การทอดสมุนไพรลงไปก่อนนี่ก็จะทำให้น้ำมันของเรานี่จะหอมนะครับหอมสมุนไพร ทอดกากหมูก็จะใช้ไฟแรงนะครับตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เลย ก็หมดเสียงปุ๊บปุ๊บแปะๆแล้วนะครับก็ใช้ได้แล้วพอเลย เกลือ ผงชูรส กากหมูทรงเครื่องพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็จะแพ็คใส่ถุงใส่กล่องอะไรก็ได้ <coughs> ติดคอเมื่อกี้ชิมไป กากหมูทรงเครื่องขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็แบบเนี้ย ก็คือไม่มีกับข้าวแน่นอนไม่ใช่ ถ้าต้องการเผ็ดก็ พริกได้เลย โอ้โห เผ็ด กรอบ หอม กระเทียมที่เอามาซอยเนี่ยเจียวนี่เป็นกระเทียมจีนนะครับก็จะแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยกินง่าย สมุนไพรเราจะได้หยิบเข้าปากง่ายๆ เคี้ยวเพลินๆเมนูนี้ก็เหมาะกับเครื่องดื่มอะไรคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเลยอยากเห็นอยากกินคู่อะไรดี